แกงน้ำเต้าอ่อน น้ำเต้าอ่อนเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำนะคะ เมนูอาหารเหนือเมนูนี้ก็คือแกงน้ำเต้าอ่อนโดยที่ใช้น้ำเต้าอ่อนที่เป็นผักโพแทสเซียมต่ำแล้วเรามาดูส่วนผสมนะคะ น้ำเต้าอ่อนเราใช้ที่หนึ่งทัพพี น้ำเต้าอ่อนหนึ่งทัพพี ใบแมงลักนะคะ ใช้เหมือนโรยโรยแค่นั้นพอนะคะ คือห้าใบ ผักชีซอยหนึ่งช้อนชา ต้นหอมซอยหนึ่งช้อนชา ปลาช่อนย่างสองช้อนโต๊ะนะคะ ปลาช่อนย่างสองช้อนโต๊ะก็จะได้โปรตีนเจ็ดกรัมนะคะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงก็จะมีพริกหนุ่มนะคะ กระเทียมหอมแดง แล้วก็ในที่นี้เราใช้เกลือฮิมาลัยนะคะหนึ่งส่วนสามช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยสำหรับสูตรนี้เนาะสำหรับสูตรนี้ใช้สำหรับหนึ่งท่าน วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เราก็ต้มน้ำเดือดก่อน แล้วก็ใส่พริกแกงเข้าไปนะคะ ใส่พริกแกงเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำเต้าให้สุก พอสุกแล้วก็ใส่ปลาช่อน ใส่ปลาช่อนย่างเข้าไปนะคะ ปลาช่อนย่างเราเอาแต่เนื้อเราไม่เอาหนังค่ะ อืม คนให้เข้ากันแล้วก็โรยผักนะคะ ใบแมงลักต้นหอมผักชีแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วคือดาดาจะมีใส่ไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆที่ที่ บี ยู เอ็น สูงแล้วนะคะ ที่ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้ก็เวลาเขียนว่าปริมาณปลาช่อนขึ้นกับระยะไตและผลเลือด นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านอยู่ในระยะท้ายๆและ บี ยู เอ็น สูง เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แบบนี้ระดาก็แนะนำว่าอาจจะต้องงดเนื้อสัตว์ไปก่อนแบบนี้นะคะ ส่วนในระยะอื่นๆก็ทานได้ตามสัดส่วนนะคะ ไม่ใช่ทานเยอะๆ เพราะว่าไตในระยะยิง สาม บี ขึ้นไปนะคะ ก็จะต้องควบคุมปริมาณเป็นช้อนแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นร้อยกรัม สองร้อยกรัมแบบนี้ไม่ได้แล้ว ก็จะคนจะควบคุมเป็นช้อนหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนแบบนี้นะคะ ตามสัดส่วนที่ที่ระดาแจ้งไปในตอนต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเมนูนี้นะคะ เมนูนี้เมื่อสักครู่บอกว่าปลาช่อนย่างนะคะ ก็สองช้อนโต๊ะก็มีโปรตีนเจ็ดกรัม ก็จะมีโปรตีน อ่า หนึ่งกรัมเนาะ แล้วเราทานกับข้าว ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยหนึ่งทัพพี ก็โปรตีนสองกรัม อ่า เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ก็ ก็มื้อนี้ก็โปรตีนนะคะ มื้อนี้โปรตีนโปรตีนสิบกรัมพอดีเลยประมาณนี้นะคะ อ่า เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองนำนะคะ นำเมนูนี้ไปทำอาหารดูนะ แล้วก็การที่เราทำอาหารให้กับผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ย เราจะมีการปรับปรุงเครื่องแกงนะคะ มีการปรับปรุงเครื่องแกงโดยที่จะเห็นว่าไม่มีกะปิ ไม่มีกะปิ ไม่มีปลาร้านะคะ ก็จะใช้พวกพริกหนุ่มกระเทียมหอมแดงแบบนี้ได้ค่ะ จะใส่พริกไทยก็ได้นะคะผู้ป่วยโรคไตจะทานจะเลี่ยงเกี่ยวกับพวกรสเค็มเนาะ แล้วก็ใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆ มาปรุงให้มีรสชาติได้ค่ะ